ไม่ต้องสอนใช่ไหมคะ เรื่องกินเนี่ย เลยเห็นพี่กินก็กินตามนะคะ พวกห่านกะหล่ำ กะหล่ำปลีนะคะ ชอบ ช่วงนี้กะหล่ำปลีถูกค่ะ หวานกรอบ พี่กินข้างนอก น้องกินข้างใน โอ้โห ดู กินดุมาก นี่เด็กฝึกหัดนะคะ อยู่ข้างใน โอ้โห กินสู้เขาได้ไหม